มดดำพูดย้อนถึงคำสัมภาษณ์พิ้งกี้ ดาราโดนอีกเพียบ ไล่ชื่อมาตกใจ ทำเอาพิธีกรชื่อดังมดดำ คชาภาถึงกับบอกว่าพูดไม่ออกเหมือนกัน หลังจากที่นางเอกสาวพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชเพิ่งถูกคุมตัวเข้าเรือนจำหลังศาลไม่ให้ประกันตัวคดีแชร์ forex ที่มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากเกือบหมื่นคน โดยมดดำนั้นได้ย้อนไปครั้งที่พิ้งกี้เคยมาออกรายการในฐานะผู้เสียหาย ซึ่งพี่ชายบอกว่าเอาเงินมาลงทุนสิ 10 ล้านบาท โดยมดดำได้ถามว่าเคยมีเงินเก็บอยู่ดีๆทำไมไม่เหลือ รู้สึกยังไง ซึ่งพิ้งกี้ตอบว่าความรู้สึกตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย คนทุกคนต้องล้มไปถึงจุดต่ำสุด แล้วมันจะเกิดขึ้น เหมือนลูกบาสยิ่งเราเด้งมันแรงมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งกระเด้งสูงเท่านั้น มันเป็นเรื่องที่มนุษย์ต้องเผชิญ เรื่องธรรมดา ตอนนั้นพิ้งกี้บอกว่าโดนพิษ forex ไป จนต้องเริ่มขายของออนไลน์ทำอะไรทดแทน พอเงินเก็บที่ทำมานั้น 3-4 ปีหมดไปแล้วกับการไปลงทุน forex ก็คือสิ่งที่พิ้งกี้เคยให้สัมภาษณ์กับรายการมาก่อนหน้านั้น และมดดำยังบอกอีกว่ายังมีคนในวงการบันเทิงโดนกันหมด ไม่เฉพาะดารา ช่างแต่งหน้าทำผมก็ด้วย รวมถึงจ๊ะนงผณีนั้น โดนไปกว่า 20-30 ล้าน และยังช่วยให้มดดำช่วยอยู่เลย และก็ยังมีนายแบบหลายคน โดยมดดำนั้นถึงกับบอกว่า ดาราถ้าเกิดไล่ชื่อออกมาจะตกใจกัน พร้อมกันนั้นมดดำหยิบมือถือขึ้นมาบอกดีเจบุ๊กโกะว่า คนนี้ก็โดนนะ น่าสงสารที่สุดเลยนะ แล้วเอมมี่มรกตพิธีกรร่วมรายการก็ถามต่อว่าโดนไปเยอะเหรอคะ ซึ่งมดดำก็ยื่นมือถือไปให้ดีเจบุ๊กโกะอีก ดูแล้วถึงกับร้องอ้อโดยมดดำบอกว่าคนนี้บอกไม่ได้ว่าเป็นใคร และดีเจบุ๊กโกะก็ย้ำว่าคนนี้บอกไม่ได้ ถ้าแม่บอกคือรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านเลย เรียกว่าต้องติดตามกันยาวๆครับสำหรับคดีแชร์ Forex 3D ว่าดาราคนไหนงานเข้าอีก